สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ สัปดาห์นี้เราจะอยู่กันในหน่วยโลกสวยด้วยสีสันนะคะ เด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยให้เด็กๆนะคะ เตรียมสีน้ำไว้นะคะ สีหลักๆเลยก็คือแม่สีสามสีค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ แม่สีสามสีมีสีอะไรบ้างเอ่ย สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะคะคำชี้แจงให้นักเรียนระบายสีลงในรูปวงกลม ด้วยสีที่ผสมจากแม่สีหนึ่งคู่ และวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการให้สวยงาม พร้อมทั้งเขียนชื่อแม่สีที่ผสมค่ะอ่าวัสดุอุปกรณ์ก็มีสีนะคะก็คือแม่สีนั่นเองค่ะสามสีนะคะ แต่เด็กๆอยากจะผสมสีอะไรนะคะ เด็กๆก็เตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีสีเทียนค่ะ มีดินสอไว้สำหรับเขียนค่ะ และของคุณครูพี่โฟกัสนะคะ คุณครูพี่โฟกัสก็จะเตรียมแก้วนะคะไว้เพื่อไว้สำหรับผสมแม่สีหนึ่งคู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะอ่ะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ผสมแม่สีหนึ่งคู่นะคะ เด็กๆจะเอาแม่สีนะคะ สีไหนก็ได้นะคะ มาผสมกันหนึ่งคู่นะคะอ่าคุณครูพี่โฟกัสนะคะ ขอใช้สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะผสมในอีกแก้วหนึ่งเพื่อที่ให้ได้เกิดสีใหม่นะคะอ่าและสีเหลืองนะคะ ผสมไปเลยค่ะเด็กๆ ว้าว เกิดเป็นสีใหม่หรือยังคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวเราใส่สีเหลืองไปอีกสักนิดนะคะ พอยังเข้มอยู่อ่าเกิดเป็นสีใหม่แล้วค่ะ เป็นสีที่ได้จากการผสมจากแม่สีนะคะ ได้สีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวนั่นเองค่ะอ่าเมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็มาระบายในวงกลมเลยค่ะเด็กๆ สีเขียวนะคะอ่าอันนี้นะคะน่าจะเป็นเพราะสีน้ำเงินนะคะ เยอะนะคะ ก็เลยจะได้เป็นสีเขียว แต่เป็นสีเขียวที่ยังคงมีความเข้มนะคะ เด็กๆก็ระบายได้เลยค่ะ แล้วก็ในการผสมสีนะคะ เด็กๆอาจจะใส่น้ำนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ อันนี้ของคุณครูพี่โฟกัสน้ำมากนะคะ มันอาจจะทำให้เหลวได้ค่ะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะได้รู้ค่ะ ว่าถ้าเราใส่น้ำมากเนี่ยจะทำให้เหลวนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เวลาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆหาถุง หรือหากระดาษนะคะ มาลองไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเปียกกระดาษแผ่นหลังนะคะ และเดี๋ยวเรามาวาดภาพต่อเติมกันค่ะอ่า เด็กๆจะวาดภาพต่อเติมเป็นอะไรก็ได้นะคะ เอ๊ะคุณครูพี่โฟกัสวาดอะไรนะ วาดต่อเติมได้เลย เจ้าเต่าน้อยตัวเขียวค่ะ และเมื่อเราวาดภาพเสร็จนะคะ ก็ให้ระบายสีได้เลยค่ะอ่าเต่าน้อยกระดองเขียว ค่ะเด็กๆ ตอนนี้คุณครูพี่โฟกัสระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปตากให้แห้งก่อนนะคะ และเมื่อเราวาดภาพต่อเติมระบายสีเสร็จแล้ว ให้เด็กๆมาเขียนด้วยนะคะ ก็คือให้เขียนสีที่เด็กๆนำมาผสมกันค่ะ คุณครูพี่โฟกัสผสมคือสีน้ำเงินใช่ไหมคะ เมื่อกี้นะคะ และสีเหลืองอ่าก็คือเขียนไปเลยสีน้ำเงินบวกสีเหลืองเป็นแม่สีนะคะ จะได้สีใหม่คือเท่ากับสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวนั่นเองค่ะ แล้วก็เขียนเลยว่าจะได้เป็นสีเขียว ก็คือสีที่เราระบายในวงกลมค่ะ อ่าเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมิน เขียนชื่อชั้นเลขที่ และถ่ายภาพผลงานในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ